เมื่อยกที่แล้วโดนไปอ้าวโดนนี่แล้วครับแม่กำลังจะบอกว่าโดนไปหนึ่งนับแต่ยกนี้โดนอีกนับเอากรรมการต้องกู้ร่างครับสวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์เทปนี้ครับสดๆร้อนๆเมื่อช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับซุปเปอร์บอยลูกพระบาทครับหรือบอยสอสุภาพครับเจอกับนักชกฝรั่งที่ทางเขมรจ้างมาปราบมวยไทยโดยเฉพาะ ติดตามรับชมกันครับคู่นี้จบแบบคนดูร้องว่าอะไรวะเนี่ย และก่อนที่จะชมมวยคู่นี้ครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะ มากันที่รายการนี้ครับศึกมวยไทยถล่มมวยเขมรครับจัดขึ้นวันที่ 6 ตุลาคมปี 2024 หรือตรงกับปีพ.ศ. 2567 ครับที่ประเทศกัมพูชา รายการนี้สดๆร้อนๆครับเมื่อช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี่เองครับ นักชกไทยของเราครับซุปเปอร์บอยลูกพระบาทครับเจอกับมาลีอาลีนักมวยจากอุซเบกิสถาน ลงในพิกัด 63.5 กิโลกรัมกำหนด 5 ยกครับ แบบปกตินี่ จะเป็นนักมวยกัมพูชาเจอกับมวยไทยนะแม่ไฟนี้นี่ กัมพูชาควักอัดเลยนะควักเงินนะจ้างฝรั่งอุซเบมาเก็บนักมวยไทยเลย ว่างั้นเถอะ นักชกไทยมุมน้ำเงินนะครับซุปเปอร์บอยลูกพระบาทครับ บอยสอสุภาพเจ้าบอยสอสุภาพ หรือว่าบอยตอหินดาดโอ้ยแกก็หลายชื่อหลายแซ่หลายนามนะชื่อแกเยอะ อายุ 34 ปีครับสูง 175 เซนติเมตรครับมาลีอาลีนักชกจากอุซเบกิสถานครับ 25 ปีสูง 166 เซนติเมตรครับ แต่ไฟนี้นี่อาลีนี่ทางด้านของเขมรนี่เอาเงินเรียนจ้างมาเลยนะโอ้ยดูต่อยขวามาหลัง ตบโอ้ยนี่ครับแม่ต่อย 1-2 ไม่ธรรมดาครับโดยเฉพาะหมัดขวาหลังของอาลีครับ ชกไทยก็ทรงเข่าแล้วนะแกนพวกมวยเข่าถึงเนื้อถึงตัวอยู่แล้ว แต่ที่เด่นของแกนอกจากเข่าแล้วก็คือความแข็งแรงแล้วก็ศอกครับ เรียกว่าแกศอกดุเลยนะ ฟันเอาตายเหมือนนะทางด้านของซุปเปอร์บอยคนนี้นะครับ ขยับขยับแหมก็นี่เขาโยนเข่าลอยตั้งหนึ่งทีครับจับในล็อกล็อกขวางขวางแล้วขวางแล้วแหมยังไม่มีเหลี่ยมเสียบขวางแล้วกรรมการแยกครับ กรรมการ ชาวกัมพูชานะครับออกจะแหมหัวเลี่ยนๆหน่อยนะเหมือนพวกมาวินแฮกเลอร์นะ ขยับเดินเข้าหาครับนักชกไทยทรงแกเป็นมวยเดินเข้าหาอยู่แล้วนะ ซุปเปอร์บอย หาจังหวะเข้าทำอยู่ครับ อาลีนี่ก็นี่ครับหมัดขวาหลังนี่ประมาทไม่ได้นะครับสาดซ้ายไปหนึ่งทีครับนักชกไทย โยกโยกหาจังหวะอยู่ ยังเป็นยกแรกครับ มีแย่ไหมอ้าวหมดยกแรกครับยกที่2ขยับยิง 1-2 ครับแหมอาลีครับอาลีโอ้ยกระทรงมวยสากลเลยนี่ว่าตบฮุกออกข้าง ขวางถึงตัวแล้วต้องโอ้ยนี่ครับนี่ครับโอ้โหบินตีโอ้โห ขยับเข้าหาครับ พยายามจะให้ทางด้านของซุปเปอร์บอยนี่เดินช้าลงครับเตะเจาะยางแล้วขึ้นบนครับเหวี่ยงหมัดไปโอ้นี่ครับดูแกถึงตัวปุ๊บขวางแล้วลัดล็อกแม่ลัดล็อกแล้วกรรมการมาวินแฮกเลอร์รีบแยกครับเอาลุยใหม่เสียบเข่าไปหนึ่งที แม่ต้องเดินชนเดินปั๊มเลยครับนักชกไทยส่งกันโอ้ยดักด้วยศอกดอกนี้ครับเดินโอ้จี้ครับจี้ติดตัวแล้วครับจี้เป็นเงาปีศาจถีบน้ำไปก่อนถีบน้ำไปถีบน้ำไปแล้วสับศอก ถีบไปครับโอ้โหพยายามจะเดินไล่นักชกทางด้านนักชกอุซเบกิสถานครับ ขยับโยนเขาโอ้ยจุกจุกจุกก็มาครับมาเป็นชุดมาเป็นชุดขวางแล้วแหมจะตีสักหน่อยนี่มันไม่มีจังหวะตีครับ เห็นชัดเจนเลยครับว่าเรี่ยวแรงพละกำลัง ความแข็งแกร่งนี่นักชกไทยเหนือกว่าเยอะนะครับ แม้ว่าจะเกมจะผ่านมาเพียงแค่ยกที่2แล้วนะครับบิดล้มดอกนี้ครับโอ้โหนี่ครับขึ้นมาขี่หลังเลยครับอ่ะกรรมการว่าไงอ่ะลุยกันใหม่ ขยับเดินเข้าหาโอ้ยิงครับโอ้ยิงอาลนครับ โอ้โหขวาโอ้ดู โอ้ลุกไหวไหมครับ สู้บอยลุกไหวอ่ะลุกยังไหวโอ้เป๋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 โอ้โหเป๋พร้อมลุยพร้อมลุยอยู่แม่กรรมการก็นับตามหน้าที่ไปครับนับให้ครบ8นะครับ ทางด้านของซุปเปอร์บอยก็จะได้ถือว่าได้โอกาสนะครับจะได้มีสติหน่อย แล้วก็ขยับเข้าหาครับโอ้ยิงหมัดขวาหลังครับโอ้ดู หมัดกันนี่ใช้ได้เลยเอามาหิตใช้ได้ครับสับศอกไปทีครับ ขวางครับพยายามขวางแล้วเด้งเข่าไปแทงเข่าไป ต้องเดินชนครับทางด้านของนักชกไทย มายืนรอระยะนี่โอ้ยนี่ครับขวาหลังกันนี่น่ากลัวเหมือนกันครับ อาลีแบกหมัดแบกขวาหลังครับนี่ครับ กระแทกยับไป ขยับเดิน ค่อยๆเดินครับโอ้โดนเตะเจอยางครับตอนนี้แต่พูดถึงนี่อาลีเองก็ไม่เร่งเครื่องนะครับ อาจจะแหมมองว่าได้หนึ่งนับแล้วครับขี่แบบ ชกแบบขี่จักรยานปล่อยมือได้แล้วนะครับกระแทกยับไปแล้วก็ทิ้งโอ้โหทิ้งขวาหลังแกนี่โอ้ทิ้งเต็มไหล่กันนะ ขวางแล้วพยายามที่จะ แหมพยายามจะปั้มครับแต่นักชกอุซเบกิสถานครับ แก วิธีการป้องกันตัวนี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ ขวาหลังไปอีกทีครับอุ้ยนี่ครับงัดอัปเปอร์คัตโอ้ออกหมัดดีนะอาลีรายนี้สวนด้วยศอกครับ เดินครับเป็นฝ่ายเดินต้องเดินครับเพราะโดนไปหนึ่งนับแล้วไม่เดินก็ไม่มีรูชนะแล้วครับเสียบไปหนึ่งทีก็เอาโยนด้วยเข่าอู้สับศอกไปอีกทีครับแหมชักทำได้เริ่มทำได้แล้วครับนักชกไทยเริ่มทำได้แล้วโอ้โดน ใครบอกฝรั่งไม่มีเหลี่ยมครับนี่ดูดอกนี้ครับแม่ฝรั่งก็มีเหลี่ยม งัดที่ศอกไปหนึ่งทีครับนักชกไทย คีบแล้วหาเหลี่ยมเสียบยังเสียบไปหนึ่งที ดันไปดันให้ติดเชือกแล้วก็โอ้ยจะเสียบไม่มีจังหวะเสียบครับพอจะเสียบปุ๊บอาลีนี่แกแทงเข่าสวนมาครับ แล้วก็เหมือนพยายามตั้งกำแพงนะครับตั้งกำแพงหน้าให้ทางด้านของนักชกไทยนี่ตีไม่ถนัดครับนี่ครับ พยายามจะดันเข่าครับ สลับดันเข่าให้นักชกไทยนี่ เสียบเข่าได้ไม่ถนัดครับโอ้โหจังหวะนี้ครับบิดล้มเหมือนกันครับ เมื่อยกที่แล้วโดนไปอ้าวโดนนี่แล้วครับมากำลังจะบอกว่าโดนไปหนึ่งนับแต่ยกนี้โดนอีกนับเอากรรมการต้องกู้ร่างครับโอ้ยไหวไหมนี่ ไหวไหม โอ้โห โดนหนักมากครับ โอ้ขวาของอาลีนี่มันสั่งได้จริงๆครับ โอ้กัมพูชานี่เข้าใจหาตัวมาปราบมวยไทยจริงๆครับโอ้โห อาลีนี่มันไม่ธรรมดาจริงครับอ่ะเริ่มได้สติครับนักชกไทยโอ้สวนด้วยหมัดมึงครับนี่ก็โอ้ยดูแกขว้างกายคอหลุดเลยนะแกขว้างเนี่ย โอ้โห โหดจริงๆอาลีโหดจริงๆยังเดินครับนักชกไทยยังเดินครับโอ้ยแม่ เริ่มชักความแม่นยำชักต่ำแล้วครับอา ลีชักความแม่นยำต่ำแล้ว จับในเกี่ยวล้มครับโอ้โหล้มง่ายๆเลยครับ มันดูเหมือนอาลีนี่ชักจะเริ่ม แบบออกทรงหมดเรี่ยวหมดแรงครับนี่ครับหมัดชักสโลแล้วหมัดชักสโลครับ สัดแข้งไป เกี่ยวแล้วนี่ครับพยายามดัน ต้องกอดครับอาลีต้องกอดครับต้องกอดแล้วก็โดนกระตุกอีกกรรมการว่าไงแยกมาอย่ากอดกันเยอะโอ้โห นี่มันมวยไม่ใช่มวยปั้มหมดยกครับโอ้โห อ่ะเริ่มต้นยกที่สี่เอา อาลีไปบอกอะไรพี่เลี้ยงอาลี โอ้สงสัยพี่บอยพี่เลี้ยงต่อเก็บไว้นะ ยกที่สี่นะ ต่อเก็บได้ยังต่อเก็บได้มาเดี๋ยวจะได้หวานเจี๊ยบโอ้โห อ่ะยกที่สี่ลุยกันต่อครับ เดินหน้าโยนเข่า ขยับเสียบเข่าอีกทีครับ เสียบอีกทีครับแม่ชักนิ่งครับอาลีโดนขวางโอ้ยสับศอกดอกนี้ครับชักนิ่มโอ้ยเสียบเข่าไปอีกทีชักนิ่งครับโดนเป็นชุด เมื่อสักครู่นี่ไม่รู้ว่าบอกให้พี่เลี้ยงออกตัวหรือบอกพี่เลี้ยงต่อเก็บครับน่าออกตัวครับตอนนี้แม่ชักไม่ดีโดนลำตัวเสียบโอ้ยลงโอ้โหเรียบร้อยครับแม่ แจ็คขาดทุนแต่ฝรั่งเป็นคนนั่งครับโอ้โหฝรั่งนั่งพลาดแจ็คขาดทุนเลยครับตอนนี้เอาโอ้โหน่าจะขาดทุนหนักครับโอ้โหเอาคารวะฮ่องเต้โอ้ต่อท่านี้อีกเอาว่าไง เรียบร้อยครับโอ้โห เสียบชุดนี้ไปครับ แม่เมื่อช่วงก่อนระฆังยกที่สี่จะดังครับแกน่าจะหันไปบอกพี่เลี้ยงให้รีบออกตัวครับเพราะกูจะทิ้งตัวแล้วครับตอนนี้เรียบร้อยครับโอ้โห นักชกชาวอุซเบกิสถานครับมาลีอาลีครับโอ้โดนพายุเข่าของนักชกไทย เรียกว่าหมอบในยกที่4เลยครับทั้งที่ก่อนหน้านี้ครับยกที่2ยกที่3นี่มาลีอาลีครับกดทางด้านของซุปเปอร์บอยนี่หล่นนับ8มาแล้ว2ครั้งนะครับสรุปครับซุปเปอร์บอยลูกพระบาทครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกมาลีอาลีนักชกชาวอุซเบกิสถานได้ในยกที่4นี่เองครับเรียกว่าแม่สะใจจริงๆครับโดน2นับโกงความตายได้สำเร็จครับ รับชมจบที่ร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างแสดงความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ